เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าแต่นี่มันที่ไหนกัน เอ๊ะ ไม่คุ้นเลยฮะ แม่เอ๊ะ มาแล้วเหรอ แม่แม่ ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะ ตัวฉันที่มัน ไม่เอาไหน ไหนทดสอบหน่อยละกันนะ แม่ยังตอบสนองช้าเหมือนเดิมเลยนะ ฉันอยู่นี่เว้ย เอ๊ะ มาตอนไหนกัน อะไรกันเนี่ย เก่งได้เป็นบ้า นี่ ยังอ่อนแอเหมือนเดิมเลยนะ แต่ช่างเถอะ นั่นไม่ใช่ปัญหา นี่ จำได้หรือเปล่า เป้าหมายของแกคืออะไรกันแน่ สงสัย คงลืมไปแล้วละมั้ง เอาเป็นว่า แกจำเรื่องที่แกโดนเพื่อนหักหลังได้หรือเปล่า เรื่องนั้นแกคงจำไม่ได้สินะ งั้นไม่เป็นไร รอบนี้ ฉันจะเป็นคน จัดการให้แกเอง ไม่ต้องห่วงนะ นอนหลับอยู่นี่แหละ หลับให้สบาย และฉัน จะจัดการให้เอง